อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีพี่ตีอยู่ที่บริเวณหลังบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำนะคะ และตอนนี้ก็คือที่เห็นชัดเลยนะคะ ต้นสูงๆนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นจามจุรีนะคะ แถวบ้านพี่ตีจะเรียกว่าต้นฉำฉานะคะ วันนี้นะคะพี่ตีก็เลยมากวาดเอาใบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งแล้วนะคะ ใบของเขาก็จะร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะกวาดเอาไปทำเป็นปุ๋ยค่ะ ทำเป็นปุ๋ยหมักสูตรที่จะต้องเอามาใช้ในการบำรุงต้นไม้พืชผักของที่สวนพี่ตีด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะ พาเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาทำปุ๋ยหมักด้วยใบจามจุรีนะคะ ส่วนวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องเตรียมใช้สำหรับทำปุ๋ยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราไปที่สวนนะคะ บริเวณที่โคกหนองนานะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตีจะทำการหมักปุ๋ยนะคะ โดยใช้สูตรใบก้ามปูนะคะ ในการหมักนะคะ เพื่อที่จะนำไป ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ให้กับต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับรวมทั้งผักด้วยนะคะ แต่วันนี้พี่ตีจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ โดยการหมักใส่ในภาชนะที่เป็นกระมังนะคะ กระมังที่เตรียมนะคะ ก่อนที่จะทำการหมักเนี่ย ก็ควรที่จะต้องเจาะรูนะคะ ตรงบริเวณก้นของ กระมังก่อนนะคะ หรือไม่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเจาะรูนะคะ ก็แนะนำเป็นเอ่อเป็นเข่งก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ซื้อในร้านราคา ยี่สิบบาทนะคะ มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ วันนี้พี่ตีจะทำการหมักใส่กระมังนะคะ จริงๆแล้ว ก่อนหน้านั้นพี่ตีได้ไปกวาดนะคะ ใบจามจุรีที่อยู่บริเวณหลังบ้านเนี่ยเยอะมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ พี่ตีก็จะไปกวาดเก็บใส่ถุงนะคะ เก็บตุนไว้นะคะ แล้วก็จะทยอยทำการหมักวันไหนที่มีเวลาเยอะนะคะ ก็จะหมักทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหมักปุ๋ยด้วยใบจามจุรีกันนะคะ อุปกรณ์ที่มีนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นกระมังที่จะต้องเจาะรูที่บริเวณก้น ก้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวช่วยในการระบายน้ำนะคะ สองก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ก็ พี่ตีเตรียมใส่ในบัวรดน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ พี่ตีก็จะทำทิ้งไว้เยอะเลยนะคะ ซึ่งจะเป็น ขี้หมูนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสะดวกเนี่ยจะเป็นมูลสัตว์อะไรก็ได้นะคะ ขี้วัวขี้ไก่ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ตีจะใช้เป็นขี้หมูนะคะ ในการหมักนะคะ แล้วส่วนอันนี้นะคะก็เป็นใบจามจุรีหรือใบฉำฉา บางคนก็เขาก็จะเรียกว่าใบก้ามปูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหมักกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เริ่มแรกนะคะ พี่ตีก็จะเอ่อเตรียมใบจามจุรีนะคะ เทลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เป็นการทำการหมักแบบเอ่อ แบบง่ายๆนะคะ ใบจามจุรีนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ค่ะ หลังจากที่เราเทใบจามจุรีนะคะ ยังไม่ต้องเทหมดนะคะ เพราะว่าเราจะทำ ทีละชั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ย คอกนะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกชนิดไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ พอดีพี่ตีได้ปุ๋ยขี้หมูมานะคะ ที่บ้านคุณอานะคะ ที่บ้านคุณอาเนี่ยเขามีฟาร์มขี้หมูนะคะ พี่ตีก็เลยไปโกยๆมานะคะ ค่ะ ก็ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราจะเป็นตัวช่วยนะคะ ในการ เร่ง ในเรื่องของการย่อยนะคะ ใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ พอดีพี่ตีทำเยอะนะคะ ก็ใช้วิธีราดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ค่ะ ก็ทำสลับกันแบบนี้นะคะ จนเต็มกระมังเลยนะคะ จริงถ้าใครไม่มีใบจามจุรีเนี่ยเป็นใบไม้ชนิดไหนก็ได้ แต่ว่าใบจามจุรีเนี่ยพี่ตี เอ่อ จะใช้บ่อย เพราะว่า ตัวนี้คือเขาจะมีปุ๋ยนะคะ แล้วก็มีธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนที่สูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากเลยกับการที่เราจะมาทำเป็นปุ๋ย ใส่กับต้นไม้พืชผักของเรานะคะ ค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ จนเต็มกระมังนะคะ โรยให้เต็มเลย ทำแบบเป็นชั้นๆนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็จะมีกลิ่นหน่อยนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ก็เหมือนเดิม ราด ราดน้ำลงไปด้วยเลย สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรและวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็น สรุปก็คือกระมังพิธีทำได้สามชั้นนะ ใส่ปุ๋ยลงไปด้วยเลย ด้วยน้ำเปล่านะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ในกระมังนี้พี่ตีก็ทำได้สามชั้นนะคะ ค่ะ ใบก้ามปูหรือใบจามจุรีนะคะ เขาจะอุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจนนะคะ เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ จึงเป็นที่นิยมนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือเป็นส่วนผสมในการปรุงดินนะคะ ในการทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ตีก็มาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักใบจามจุรีนะคะ ซึ่งเป็นการทำปุ๋ยหมักที่แบบง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปุ๋ยหมักชนิดนี้สามารถเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้พืชผักของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะเขาจะให้ในส่วนของธาตุไนโตรเจนที่สูงมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เมื่อได้รับปุ๋ยนะคะ เขาก็จะยิ่งสวยใบงามนะคะ แตกกอนะคะ แตกยอดออกผลให้เราได้ทานเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ ระยะเวลาในการหมักนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะสามารถนำมาใช้ได้นะคะ แต่ในทุกหนึ่งสัปดาห์ก็ควรที่จะมาราดน้ำให้กับปุ๋ยที่เราหมักไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อครบหนึ่งเดือนนะคะ เราก็สามารถนำปุ๋ยไปใช้นะคะ ในการบำรุงพืชผักของเราได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็มาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักนะคะ ด้วยใบจามจุรีนะคะ โดยวิธีการหมักที่แบบง่ายนะคะ ก็เหมาะมากเลยนะคะ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดยิ่งหาใบจามจุรีง่ายนะคะ ก็แนะนำนะคะช่วงนี้นะคะ ลองทำทิ้งไว้นะคะ ก็สลับใช้กับปุ๋ยสูตรอื่นๆได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ